นานาอยากขอโทษวุ้นเส้น เพราะว่ามันกลายเป็นวุ้นเหมือนมาซวยเพราะนานา แล้ววุ้นแบบต้องมารับตรงนี้เพราะนานา วุ้นเส้นไม่เกี่ยวเลยค่ะ วุ้นเส้นไม่เคยยืมตังค์ใคร วุ้นเส้นเป็นคนน่ารักมาก วุ้นเส้นเป็นคนที่มีเพื่อนรักมาก ดาด้า วันนี้ดาด้ามาหาที่บ้าน เพิ่งเป็นวันแรกที่ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ด้าฟังทั้งหมด เพราะก็ไม่ได้บอกความจริงกับด้าเหมือนกัน แล้วด้าก็ต้องออกมาปกป้องนานา ขอโทษนะด้า ขอโทษอีกครั้ง นานาผิดเองทุกอย่างแล้วนะไม่ได้เล่าเขาทั้งหมด และอีกอย่างหนึ่งที่ผิดมากๆสุดๆเลยคือ นานาผิดที่ไม่พูดความจริงกับเพื่อน ก็เข้าใจเพื่อนทุกคนเข้าใจทุกคนที่เสียหาย โง่มากๆ ไม่รู้จะทำทำไม คนคิดว่านานาฉลาดไม่น่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้มันไม่ใช่เลยบางทีมันมันบางทีมันก็โง่มากจะยังไงนะแต่นานาก็อยากขอโทษ ขอโทษตรงนี้ ขอโทษด้าที่ออกมายอมรับให้นานา ขอโทษเพื่อนที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำของนานา ขอโทษคนที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วไปกล่าวอ้างเขาทำให้เขาเดือดร้อนเสียหายเสียชื่อเสียงต่างๆ ขอโทษที่ทำลายความรู้สึกทุกคน ขอโทษเพื่อนทุกคนที่รักและศรัทธาในตัวนานา ขอโทษอีกครั้ง หน้าที่หลังจากนี้นานาแค่จะต้องแก้ปัญหาแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าใครมองว่าเออการไลฟ์เนี่ยมันจะทำให้นานามีรายได้ขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา set up กัน มันตั้งหน้าตั้งตาที่จะโอเคทำงานกัน นานาเป็นลูกหนี้ที่ต้องมีหน้าที่ใช้หนี้ให้ได้เร็วที่สุด